สวัสดีครับ ชาวเซนทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมครับ Acid Aqua ครับอาทิตย์นี้เรายังอยู่กับ Arena อยู่นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะไม่ได้มาเป็นแบบว่า High Speed Damage เหมือนทุกคลิปนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นสาย Death บ้าง ซึ่งแน่นอนว่าการเล่นสาย Death ในตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับ เพราะว่าตอนนี้เกมค่อนข้างเร็วนะครับ ใช้ทีม damage เนี่ยจบได้เร็วภายใน 4 turn 5 turn ซึ่งทีม Death ก็ ใช้เวลาจบถ้าโชคดีนะ ถ้าอีกฝ่ายไม่ต้าน Death มาหรือ ถ้าอีกฝ่ายต้าน Death มาแค่ตัวเดียว หรือ 2 ตัวเนี่ย เราอาจจะจบได้ภายใน 3 turn แรกด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุก turn ไม่ใช่ทุกเกมนะครับที่จะทำได้นะ ก็ลองลุ้นดูว่าจะทำได้หรือเปล่าแล้วกันนะครับ ทีมที่ใช้วันนี้นะครับจะเป็นทีมค่อนข้างจะ full death เลยนะครับ 4 ตัว ส่วนตัวที่ 5 เนี่ยลิงเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการ death เลย แต่ว่าใส่มาให้เต็มทีมครับ เพราะว่ามันผมพยายามจะหาตัวที่ 5 มาใช้แล้ว ซึ่งมันไม่มีนะ ก็เลยใส่ลิงมาเป็น 3 มืดนะครับ เพื่อเอา buff จากลิงนั่นเองนะครับ เป็นไม้กันหมาแล้วกันนะครับ เพื่อ เผื่อว่าเรา death ไม่ติด แล้วก็มีตัวที่กัน death สูงมากอะไรเงี้ยเราอาจจะ death ไม่ติด แล้วก็ค่อยใช้ลิงสู้ในช่วง late game นั่นเองนะครับอ่ะ มาดูความสามารถของแต่ละตัวดีกว่านะครับ ยอนฮีนะครับจะเป็นตัวตีเปิดตี2เป้า ตีสถานะ death นะครับ เน้นโต้ death ไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ ผมจะเน้นในส่วนของการโต้ death นะครับ ไม่ได้สนใจเรื่องการคำนวณ damage อะไรต่างๆ เท่าไหร่นะครับอ่ะเน้นไปที่การโต้ death ไปเลยนะยอนฮีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาคำนวณดูว่าอัตราติดสถานะเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ ทาราเนี่ยมี passive นะครับ เพิ่มโอกาสติดสถานะให้ ธาตุเวทนะครับ 20%นะครับ ให้ธาตุเวทนะครับ ก็คือ boost ให้แค่ยอนฮีเท่านั้นนะ อ่ะ แล้วก็ผมจะไม่ได้ใส่แก้สถานะให้ทาราเลยนะครับ หรือตั้งสถานะเลย เพราะว่าอยากให้ทาราเนี่ยมันติดสถานะไปไม่ต้องเล่นนะครับ ให้ตัวเล่นเนี่ยจะเป็น Kris กับน็อกเป็นหลักนะครับ อะไรแบบนี้นะ Kris นี้ไม่ได้มี buff สถานะอะไร แต่ว่าตัว Kris เนี่ยมี skill ที่เป็นสถานะ death อยู่แล้วในตัวเองเนาะอย่างที่รู้กันนะครับ เพราะฉะนั้น Kris เนี่ยจะเป็นตัวออก skill นะครับ ผมก็ใส่ออก skill มาแล้วก็ใส่ตั้งสถานะไปเลยนะครับ เต็มสูบนะฮะประมาณนี้ อาวุธใส่เป็น2 speed นะครับ เพราะว่าเผื่อจะเป็นตัวตอบโต้ด้วย เนื่องจากว่าเราต้องใช้ตัวตอบโต้ 2 ตัวในทีมนั่นเองนะ นะครับ น็อกซ์นะครับเป็นตัวลดอัตราต้าน death ของอีกฝ่ายได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เป็นตัวสำคัญมาก นอกจากนี้ skill ของน็อก3 skill เนี่ยจะมี2 skill ที่เป็น death ด้วย เพราะฉะนั้นจะใช้เป็นตัวออก skill คู่กับ Kris นะ ผมใส่เป็นแหวนอำพรางมานะครับ เพราะว่าป้องกันไม่ให้ยอนฮีฝ่ายเนี่ยมันโต้มาได้อะไรอย่างงี้นะ เวลาเราเล่นน็อกเนี่ยเราออก skill ไปปุ๊บ เราจะได้ไม่โดนโต้อะไรอย่างงี้นะครับ เน้นออก skill เหมือนกันนะครับใส่สถานะให้สุดนะ อะไรแบบนี้นะครับ จริงๆ Kris ผมเพิ่มสถานะได้อีกนะเนี่ย แต่ว่าผมเดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึงน็อกเป็นต้านใบอย่างเดียวใช่ไหม งั้นผมเอาใบจาก Kris ออกแล้วกันนะ ผมเอาใบจาก Kris ออกแล้วก็ใส่เป็นเพิ่มสถานะ
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
death แล้วกันไอ้เพิ่ม โอกาสติดสถานะแล้วกันนะครับ เพื่อให้มันสุดไปเลย โอเค ตัวสุดท้ายอย่างที่บอกไปลิงคือเอามาทำเป็นตัว damage เสริมเฉยๆก็ใส่ของแรงๆเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่พวกอัตราขี้อ่อนต่างๆนะครับ เข้าไปนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่อัตราออก skill นะครับ ประมาณนี้สำหรับลิงนะอ่ะทีนี้เราอัตราติด death ผมเท่าไหร่ถ้าอีกฝ่ายต้าน death 90 ใช่ไหมสมมติว่าอีกฝ่ายอัพ potential ต้าน death มา 90 นะครับ เรามาดูกันว่าตีปกติของยอนฮีเนี่ยมันติด death กี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็แหวน death นะครับ เดิมๆเลยมีอยู่ 50 นะ 50 แล้วนะครับ 50 บวกกับ limit break 10 นะครับ เป็น 60 60 บวกจิตวิญญาณ 20 เป็น 80 นะครับ โอเค ยอนฮีเนี่ยมีติดตัวละ 80 นะครับ 80 บวกสัตว์เลี้ยงครี 10 เป็น 90 เท่า potential แล้วนะ หักล้างแล้วนะ 90 ละ แผนการลบนะครับ แถวหน้าอีก 10% เป็น 100 100 บวกจากทาราอีก 20 นะครับ เป็น 120 นะ 120 แล้วก็น็อกมีลดต้าน death 20 ใช่ไหมลดอีกฝ่าย 20 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
แกมัน
ลด 30 เลยนะครับลด 30 เพราะฉะนั้นแล้วสมมุติว่าอันนี้คือการเพิ่มแล้วกันนะครับ คิดซะว่ามันเป็นการเพิ่มสถานะแล้วกันนะครับ เป็นเพิ่ม 30 เพราะฉะนั้นยอนฮีผมจะเป็นอัตราติด death 150% นะครับ 150% อีกฝ่ายมี potential 90 เพราะฉะนั้นมีโอกาสติด 60% ในการโจมตีปกติของยอนฮีนะ ต่อให้อีกฝ่ายต้าน death มาก็ตาม ก็มีโอกาสติด 60% อยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นแล้วถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่แย่นะครับ เกิน 50% ด้วยซ้ำนะครับอ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่า passive ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ ใส่เวทก็ได้นะครับ ไม่ได้เน้นอยู่แล้วเนาะไปดูกันดูว่าจะไหวหรือเปล่า ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเราฆ่าไม่ทันเนี่ย พอ turn ที่ 4ปุ๊บ เราก็จะเริ่มเสียเปรียบแล้ว หลัง turn ที่ 4 ไปเนี่ยต้องลุ้นว่าลิงเราจะช่วยได้ไหมนะ
ฉันจะมอบ
ปาดแปรดนะครับ ติดไป 2 ตัว ซ้ำเข้าไปไหม เรียบร้อย บินไป 1 ศพย้อนออก skill ก็ดีนะครับ ถ้าติด speed ด้วยจะแจ่มมากนะครับ ไม่ติด speed ฮะ เรื่องการโจมตีติด speed เนี่ยมันหวังผลค่อนข้างยากนะ ผมก็เลยไม่ได้ให้มันเป็นตัวออก skill นะ
ฉันจะมอบ
โต้เข้าไป 2 เป้าป้าดเรียบร้อยนะครับ จบเร็วนะครับ อย่างที่บอก death 150% เนี่ยถือว่าเยอะมาก ต่อให้ฝ่ายต้าน death มาก็ยังมีโอกาสติดตั้ง 60 นะ ถือว่าเยอะมากเลย
ความมืดมิดที่ถูกโอบล้อมด้วยแสงสว่าง
โอเคคริสออกสวยน่าจะตายหมดแล้วล่ะ
จงตื่นขึ้น
ไอ้ที่คำนวณเมื่อกี้คือการตีปกติของยอนฮีนะ สตาร์ทที่ 50 นะแต่ skill ของคริสหรือของน็อกที่มันเกิน
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
50 อยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องพูดถึงเลย มันเยอะขึ้นไปอีกนะครับ
ในโลกหลัง
ขนาดโอกาสติดสตาร์ทแค่ 30 ยังคำนวณออกมาแล้วมีโอกาสติด 60 ได้เลย <laughs> โอ้ยชื่อคนนี้เท่จัดๆ
ฉัน
ปาเข้าไป
Good night
แปะเรียบร้อย 2 ตัว
ฉันจะมอบ Good night
ลาเอ้ยไม่ติดแสดงว่าหมามีต้าน death นะ
ล้อมด้วยแสงสว่างเอ๋ย
ถ้าตีไม่ติดเนี่ย รู้เลยว่าต้องมีต้าน death แน่ๆ เพราะว่าเรา death 150% แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดไม่มีต้าน death อะยังไงก็ติดนะ ถ้าตีไปแล้วไม่ติดเนี่ยแสดงว่าเขามีต้าน death ชัวร์ๆเอ้ยโอ้โห แก้สถานะ ไม่นะ ลิงเนี่ย ลิงแย่งเล่นนะ โอเค นิ่งไปก่อนลิง บ้าน่ะโคแก้สถานะเฉยเลยเมื่อกี้ ไม่นะหลับ
ความเยือกเย็นแห่งความมืด
ลาก่อน เฮ้ยยอนผมต้านหลับปะวะ
เล่นด้วย
ลืมเหรอไม่นะไม่นะออก skill ผิดด้วยน็อกไม่แต่เหลือ แต่โอ้โหเจ็บโอเคน็อก skill ล่างจัดไป
ความพินาศและความ
ติดหมดติดหมดเดี๋ยวรอ awake ถ้าน็อกยังรอดนะ ถ้าน็อกรอดนี่ awake ก็น่าจะได้3ตัวเลย โอ้ยไม่รอดตายไปแล้วยอนโต้สวย
ฉันจะมอบกู๊ดไนท์คิสให้เอง
ปาด ไม่ติดโอ้โหสงสัยจะไม่ไหวครับท่านผู้ชมดามนี้ กดไม่ลงเฉยเลย พลาดยอนฮีติดหลับนะ
ลองดูสักครั้ง
เดี๋ยวต้องไปเช็ค potential ยอนฮีนิดหนึ่งละ
หลบให้ได้
หลับได้ไงวะ อีฝ่ายไม่ได้เล่นสายเพิ่มสถานะด้วยสิทำไมหลับได้ล่ะเนี่ย
เรา
เฮ้ย
มองไปไหนนะ
ลิงแบบไม่ไหวฮะเกตเอาไว้เต็มช้าไปหน่อย ตายเปล่า
จงมาจุติ
ถ้ารอดก็มีลุ้นโอเครอดอยู่
บนแผ่นดินที่เต็ม
แก้แค้นให้ด้วยลิง
จะเป็นหายนะของ
เรียบร้อย <laughs> ยังชนะได้อยู่
จะย้อน
เนี่ยขนาดใส่สัตว์เลี้ยงพรีอ่ะ ยัง damage หลุดโลกเลย <laughs> ไม่ต้องใส่แล้วบันแอนบอลอ่ะ
ขุมนรก
เดี๋ยวนะเช็คยอนทีนิดนึง โอ้โหนี่ต้านหลับ90แล้วอีกฝ่ายไม่ได้ใส่เพิ่มไม่เป็นไรเข้าใจได้แหละก็ อีกฝ่ายเขาก็เล่นเพิ่มจิตวิญญาณสถานะ 20% ใช่ไหม
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก
ประชาชนทั้งหลายโปรดเชื่อ
ในโลกหลังความ
สวยจัดๆช็อตเมื่อกี้สวยแล้วกันนะ มาดูกันต่อครับ
ฉันจะมอบกู๊ดไนท์คิสให้เอง
แตะเข้าไป 2ตัวเรียบร้อย
น่ารำคาญ
เอ้ยโอ้โหโดน 4 โอ้สวยอย่างนี้ตาย3เลยมั้งเนี่ย
ความมืดมิดที่ถูก จงตื่นขึ้น
หายหมดเลยเรียบร้อย
ถ้าต้องการแบบนั้นฉันจะทำลายให้หมด
คือถ้าเกิดเราเล่นแบบมีคุณภาพคือเราต้องจบให้ได้ภายในก่อน3 turn นะจริงๆคือ3 turn เนี่ยเราต้องฆ่าได้หมดแล้ว
ขวางฉันไม่ได้หรอก
นะครับ
หลับ
เรียบร้อย จริงๆคริสก็ดีนะถ้าเกิดคริสโตติด SBA เนี่ยคือมันเหมือนกับว่าโอ้โห
รู้เหรอ
perfect ครับเกมนี้คริสมันจะแบบว่าเก็บได้เลย1ตัวนะครับเพราะว่าเป็นแหวน death นะแล้วก็ติด SBA เดธด้วยนะครับ
จงเผชิญหน้า
แต่ว่ายอนฮีมันจะเป็นแบบกระจาย2เป้าไง มันก็จะดูดีดูครอบคลุมกว่าแต่ว่าไม่
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก
ได้ชัวร์กว่าคริสนะครับ
ในโลกหลังความตาย
โอเค จูดาส
ฉันจะมอบกู๊ดไนท์คิสให้เอง
แล้วก็จูดาสเนี่ยต่อให้ต้าน death มาเนี่ยโอกาสตายสูงอยู่ดีเพราะว่า
เดี๋ยวก็กลับ
ถ้าเป็นจูดาสเลเวลไม่เยอะเนี่ยไม่ถึง50เนี่ยตัวเกมเนี่ยเขาจะมี
ทำลายให้หมด
ระบบที่แบบว่า
ฉันจะมอบ
ถ้าตัวละครเลเวลน้อยกว่าเนี่ย
ให้เอง
มันจะมีเรื่องอัตราติดสถานะกับต้านสถานะมาเกี่ยวข้องถ้าเลเวลน้อยกว่าเนี่ยโอกาสโดนสถานะจะเยอะกว่านะครับ แล้วก็ จะ ถ้าเราเลเวลน้อยเราก็จะใช้สถานะใส่คนที่เลเวลเยอะกว่าไม่ติดด้วยอะไรแบบนี้นะครับมันจะมีระบบเรื่องนี้อยู่
เป็นเวลานอน พวก
เหมือนเปอร์เซ็นต์มันจะลดลงอ่ะมันจะไม่เป็นแบบสมมติยอนผมตี 150% อ้อยไม่นะโดนเดทคืนตาย
Good night kiss ให้เองต้องลา
ไม่ โอ้ย
ความมืดมิดที่ถูกโอบล้อมด้วยแสงสว่าง
เลยไปติดใบหมดเหรอรัวๆเลยคริสยา
Good night kiss ให้เอง
ไม่ ตาย
ไป
เป็นไปตาม
คริสช่วยด้วย
อาที่สุด
ไอ้ฝ่ายติดใบ2 turn ได้อยู่
ความมืดจงดูดกลืนแสงสว่างแสงสว่าง
น่าจะได้น่าจะได้นะสู้ได้อยู่
จงโอบกอดความมืด
แล้วก็เดี๋ยวคริสโตน่าจะตายคนหนึ่งใช่ไหมเอ้ยแต่เศษมันวินวอล์กป่ะเมื่อกี้ น่าจะใช่ ไอเศษมันล่องหนอยู่
ต้องช่วย
โอ้ยคริสตาย
ให้ได้
ลิงแบก <laughs> แต่ลิงจะหมดหลอดแล้วไหวปะเนี่ย เอ้ยเอาผ้าสวยเลยซ้ำเข้าไป เอาติดพิษตายโอ้โห นี่เจอเดทตายต้องไปอัพตานเดทแล้ว
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก
<laughs> เจอเดทตายเองเซ็งเป็ดเลย อ้าวผมลืมปิดโลโก้อีกแล้วเหรอเนี่ยไม่นะ
ฉันจะมอบ Good night kiss ให้เอง ฉันจะมอบ Good night kiss ให้เอง
เออลาก่อนหมา โอ้ผิด skill ไปหน่อยนะ
กระบองของข้าฟาดให้ยับอย่าได้ปราณี
ลิงมา โตสองเป้าเรียบร้อยเออ
ต้องลากันแล้วล่ะ ลาไป
เรียบ <laughs> ร้อยแล้วตอนนี้ชิวๆ
ความมืดมิดที่ถูกโอบล้อมด้วยแสงสว่าง
มันต้องแบบนี้สิ
ขึ้น
เออโอ้ติด speed ด้วย
หัวหน้า
สวยครับอีกฝ่ายไม่ได้เร่ง turn เลยเพราะฉะนั้นแล้วก็โต้เรียบร้อย
น่ารำคาญ
เออน่ารำคาญ
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
ถ้าเล่นทีมนี้ถ้ามีจิตวิญญาณบวก 20% จะสวยมากครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีจิตวิญญาณก็เล่นได้นะแต่ว่าอัตราติดก็จะน้อยกว่าผม 20% นั่นเองนะครับ
งั้นเหรอ ไม่กลัวเลย
ก็จะทะลุไอ้พวกต้านเดทยากกว่าผมหน่อยนึงแต่ว่าก็ยังมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าต้านเดทอยู่ดีนะ
ต้องลากันแล้วล่ะ
เอ้ยโอ้โหไม่ติดเลย2ตัว
คิดให้เอง ต้องลากันแล้วล่ะ
เฟย่ายอนทีไม่ติดเลยโอเคได้แล้วยอนที 1ดอก
ความมืดมิดที่ถูกโอบล้อมด้วยแสงสว่างเอ๋ยจง
เก็บยอนทีให้ได้เถอะโดนเปล่า เรียบร้อยโอเคสวยเอ้ยโอ้โหไม่ติดใครเลย ติดยอนทีตัวเดียวแสดงว่าทีมนี้จะต้านเดทยกทีมมั้งเนี่ยยากแล้วอันนี้น่าจะยาก
ฉันจะมอบ Good night kiss ให้เอง
ตามเข้าไปได้แล้ว
ถ้าต้องการแบบนั้น
ค่อยๆแปะม้าเข้าไปฮะมันยากนิดนึงแต่ว่ามีโอกาสอยู่
ฉันจะทำลายให้หมด
ไม่โอกาสไม่ได้เป็นศูนย์ซะทีเดียวครับมาสู้กัน
บอกกลางสวงสวรรค์
โอ้ยตาบอดโต้ไม่ได้
แต่มัน
เวลาเราเอา damage สู้ก็ได้ <laughs> เอา damage
นี่สิ เวลาล่าเหยื่อแล้ว
เสียงหาย <laughs> สวยเนาะเอ้ยโอ้โหไม่ติดเลยต้านเดทเยอะจริงทีมนี้ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย นี่แผนเขาก็ไม่ได้อัพนะเนี่ย <laughs> โอ้ยตายตาย
ความมืดจงดูดกลืนแสงสว่างแสงสว่าง
น่าจะต้านเดททุกตัว
จงโอบกอดความมืด
คริสสวยได้ไป2เหลือ2
เจอเหยื่อแล้ว
ตายหมดไม่นะ
ให้เป็นชิ้นๆเลย
ตลอดไป
กดไม่ลงเนี่ยต้านเดทเยอะเกินถ้าแบบมาต้านแบบ5ตัวอะไรเงี้ยโอ้โหเอาไม่ลงจริงกดยาก ถ้าแค่ 2-3 ตัวเรายังแบบว่ามีลุ้นไงอะไรเงี้ยนะ เจอแบบ5ตัวเข้าไปนี่แบบว่ากดไม่ทันว่ะ ยากยากอันนี้ยากหน่อย
ในโลกหลังความตาย
ฉันจะมอบกู๊ดไนท์คิสให้เอง
แปะเข้าไปติดไป2 เรียบร้อย
ฉันจะมอบกู๊ดไนท์คิสให้เอง
ซ้ำไหม ซ้ำไป 1ตาย โอ้โหน็อกผิด skill อีกแล้ว
ถ้าต้องการแบบนั้นฉันจะทำลายให้หมดเลย
สบายครับแหวน turn ฮะโต้เรียบร้อยโดนคริสโต้เข้าไป
ตลอดไป
โอ้ยอนฮีมันขยันเล่นจังวะเนี่ยผมลืมเอาอัตราออก
ยิ่งอยู่ได้ไหม
skill ออกปะเนี่ยก็ไม่นะ ยอนฮีมันขยันจัดๆแล้วเกรดมันเต็มเร็วไง
ฉันจะมอบ ให้เอง
เรียบร้อย
อยากเล่นด้วยนะ
ซ้ำเข้าไปอ่ะโอเคโอเค
เวลายัง
ติด speed ให้หน่อยมา
ชั่ว
ไหนๆก็ไหนๆละ
พวกที่คิดคัดค้านข้าจงรับโทสะ
ไม่ติด แต่ช็อตนี้ได้โต้แน่ โดนด้วยเรียบร้อยเอ้าคริสแย่งโต้ไม่เป็นไร ไอ้ผมว่าผมใส่คริสโต้น้อยกว่าแล้วนะหรือว่าไม่โดนคริสนะเอ้ย skill เมื่อกี้ไม่โดนยอนฮี อ้าวทาราเล่นเฉย <laughs> เฮ้ยฝ่ายติด cooldown ครับ ลาก่อนนี่แน่
ข้าจะย้อนชะตากรรมนั้นเอง
ผมไม่อยากเล่นให้ทาราออก skill เพราะผมกลัวว่าบางคนเขาจะใส่ต้าน cooldown มาไงเดี๋ยวผมจะแตกเองอะนะก็เลยแบบ ปล่อยให้มันติดสถานะไปดีกว่า
ในโลกหลังความตาย
กลัวมันเดี๋ยวออก skill แล้วมันแปลงร่างอีกนะเสียเวลาเราจะมาเล่นเดทไงวันนี้ นะเอ้ยลูดี้
ฉันจะมอบ
ยังมีคนใจรักลูดี้อยู่นะครับถ้าไปเล่นไป
ฉันจะมอบกู๊ดไนท์
ถ้ามันรอด 3-4 turn ไปแลกไปได้เนี่ยมันก็โหดนะลูดี้อ่ะอึดโหดน็อกออก skill นี้อีกแล้ว
ฉันจะปกป้อง
ยกโล fail ไปครับ
ปณิธานของฉัน
คราวนี้ต้องขอเก็บรีบเก็บตัวอื่นให้เร็วที่สุดแล้วกัน ลูดี้เขาต้านเดทแหละรู้สึกได้
วาดให้ยับอย่าได้ปราณี
ไม่นะ
มัจจุราช
โอ้ย turn ที่2แล้วอะ
จุติ
ยังฆ่าไม่ได้เลย โตเข้าไป
ความ
โอเคสวย
แล้ว
เออได้ไปหนึ่ง
ทำลายเขตแดนแห่งขุมนรก
โอเดลแปลงร่างว่ะ
ไม่นาน
สวยแล้ว <laughs> turn หน้าสวยแล้วฆ่าเดลเร็ว ปาดเขาให้ได้ยอนไม่เป็นไรเหลือเดลว่ะไม่นะเอ้ยเหลือโตเดลตายได้อยู่ อุ้ย ติดใบหมดเลยไม่เป็นไรโต้เข้าไปสวย
ฉันไม่ได้
จบ แบบนี้เหรอ
ต่อไปเก็บหมาให้ได้
คาน
โหเก็บทันไหมเนี่ยโดนมัน ไม่ทันแน่เลยว่ะเลื่อนเหลือหนึ่งกันหมดแล้วเนี่ย
เจอเหยื่อแล้วข้าจะ
สงสัยจะแพ้ลูดี้เอาลูดี้ไม่ลง ยังเอ้ยโต้โอ้โหหย่อนไม่ เอ้ยสวยสวยติดไหมติด เดือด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 อ้าวอมตะคริสขึ้นแต่ว่าเหลือเธอสุดท้ายแล้วเหรอเหลวจังเหลวจัง เพิ่ม cooldown มาเหรอ
ตลอดไป
คริสของสวยๆหนึ่งดอก
ฉันไม่ได้
เรียบร้อย สมเป็นคริสจริงๆนักเสียบรูดี้
นั่นเอง
<laughs>
จงเผชิญหน้ากับขุมนรกในโลกหลัง
นึกว่าจะแพ้แล้วเมื่อกี้เพราะว่าถ้าเหลือรูดี้ตัวเดียวเนี่ยมัน damage เราเอาไม่ลงแน่ๆอยู่แล้วนะครับแม้จะเป็นลิงก็ตามนะถ้าเหลือลิง1-1กับรูดี้ก็แพ้นะครับตีไม่ลง
น่ารำคาญ
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
ฉันจะมอบ Good Night Kiss
ตายไปซะ เออโอ้โหแม่นมาก2เป้าซ้ำนะครับ
ที่ถูกโอบล้อมด้วยแสงสว่างเอ๋ยจงตื่น
โอ้แล้วก็ยัดไป3เป้า
เจ้างูมองไปไหน
ลิงไม่ติดลิงต้านเดส
ถ้าต้องการแบบนั้นฉันจะทำลายให้หมดเอง
โตเข้าไป
น่ารำคาญตลอดไป
เออเรียบร้อยสวย
ทะเลเอ๋ยจงร่ายรำการชำระล้างที่พาดผ่านเส้นขอบฟ้า
เออผมนึกอะไรได้อย่างหนึ่งว่ะ มีคนแซวบอกว่าผมไม่ยอมเปลี่ยนชุดให้ยอนฮี
เป็นเวลานอน
<laughs> เออจบเกมนี้ไปเปลี่ยน costume ให้ยอนฮีนิดหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> แก้เบื่อ
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
นี่แน่นี่แน่
จงแหลกเป็นชิ้นซะ จงดูซะ
ตายไปซะ
นี่คือพลังที่สมบูรณ์แบบ
skill นี้ติดชัวร์แหละเปอร์เซ็นต์เยอะมาก เรียบร้อย แต่คริสน็อกเนี่ยยังไม่มีตัว buff สถานะนะเพราะว่าทาราเนี่ยมัน
ข้าจะย้อนที่ปานนั้นเอง
buff สถานะให้แค่ยอนฮีนะ 20% นะ
จงเผชิญหน้ากับขุมนรกในโลกหลังความ
ถ้าเกิดมีตัว buff สถานะแบบภาพรวมมาได้เนี่ยจะเจ๋งมากเลย
ข้าจะเต็มที่ให้
จะได้ช่วยคริสกับน็อกเนี่ยให้มันสูงขึ้นอะไรอย่างนี้นะ
กล้าปลุกฉันเหรอกล้าปลุก
เออผมไม่ค่อยมี costume อ่ะ
กล้าปลุกฉัน กล้าปลุกฉันเหรอ
เอา costume นี้แล้วกันนะ
กล้ากล้า
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก
ฉันจะเอาชนะความอ่อนแอ แล้วต่อสู้เพื่อพวกเธอ
ในโลกหลังความตาย
โอ้ยลูกไฟแสบตาเหลือเกิน
ต้องลากันแล้วล่ะ
ลาก่อน
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
สองเป้าซ้ำไหมไม่ซ้ำหมาไม่ตายแสดงว่ามีต้านเดสนะ
สว่างเอ๋ยจงตื่นขึ้น
ได้ไปหนึ่ง
พวกที่คิดคัดค้านข้า
เมื่อกี้จูดาสก็ไม่ตายจูดาสไม่ติดเดสด้วยนะครับเราจะต้านเดสหลายตัวอยู่ก็วัดดวงกันแล้วกันนะงั้น โอเคลิงก็ไม่ติด
และเจ้า นี้เหรอ
ไม่เป็นไรแต่เปอร์เซ็นต์เราสูงกว่าครับมีโอกาสชนะได้ มาวัดดวงกันดูครับ 30% 50% นะ
ทะเลเอ๋ยจงร่ายรำ
ถ้าเป็นยอนฮีก็มีโอกาสติด
การชำระล้างที่พาดผ่านใต้ขอบฟ้า
60% ถ้าเป็น Kris กับน็อตก็เปอร์เซ็นต์จะลดน้อยกว่ายอนฮีลงมา 20%
นี่ละการล่าจงแหลกเป็นชิ้นซะ
โอเคเอาเวกน้องมาแล้วสวยมากปาดไปเลย
นรกแห่งความมืด
ซึม
จะมอบให้
โอ้ได้หนึ่งว่ะไม่ติดไม่ติด
ถึงตาข้าออกโรงแล้วนะ จงสัมผัสความตาย
ดูได้กับลิงเหรอขอเก็บลิงให้ได้ก่อนได้ไหม อ๋อไม่นะติดหวาดกลัวหมดเลย
เท่าทานจะกลับสู่ภาพเดิมของมัน
โอ้ ต้องเก็บลิงก่อนอ่ะไม่งั้นโอ้ เดทด้วยจูดาสไม่นะ
จบพวกมันซะ
เฮ้ยแตกปะเนี่ยน่าจะแตก
กระบองของข้าฟาดให้ยับอย่าได้ปราณี
คริสเข้าซอมบี้ปะวะไม่เข้าดิ เอ้ย
เจ้า
มีสิทธิ์เข้าได้งั้นเข้าได้เข้าได้คริสเข้าซอมบี้ได้
พักซะเถิดชั่วนิรันดร์
น่าจะสู้ได้อยู่
ลาไป
พักซะเถิดชั่วนิรันดร์
หวังกับคริสแล้วกันนะ เปิดเรียบร้อยเข้าซอมบี้เดี๋ยวรอคริสตื่น
ดินที่เต็มไปด้วยคำข้าจะเป็นหายนะของ
เอาจูดาเข้าซอมบี้ป่ะไม่ damage ไม่พอ
พักซะเถิดชั่วนิรันดร์ ความมืดจงโบกกลืนแสงสว่างแสงสว่าง
โอเคคริสตื่นแล้ว
จงโอบกอดความมืด
ทืบมัน ติดไหมไม่ติดอีกเหรออันนี้น่าจะตายแล้วติดต้องติดแล้วโอ้โหไม่ติด
เท่าทานจะกลับสู่ภาพ
นี่ขนาด buff skill awake แล้วนะ
เดิมของมัน
skill awake คริสมัน buff สถานะนะ
จงดูซะ
ลาก่อยวะ ถ้า skill นี้ไม่ตายก็แพ้แล้วล่ะเจอจูดาตีติดเดตาย
ชั่วนิรันดร์
ไม่ติดโอเคสวยโตเข้าไปไม่ติดอีก
เท่าทานจะกลับสู่ภาพเดิมของมันช่วย
ยา โอ้ ย อะไรวะ โอเค stun ไป4 turn แต่เราติดพิษตายก่อน นั่นกูว่าแล้วไม่เด้อ เฮ้ย
จงเผชิญหน้า
มัน
ฉัน
กับขุมนรก
เดทไม่ติด
ไม่กลัว
ในโลก
นิดเดียวเอง
เลย
ความตาย
ฉันจะมอบ
เชอ
Good Night Kiss ให้เอง
อยากจะไป 2 เป้า
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
เรียบร้อย
ความพินาศ
ซ้ำสวยครับสวยเอ้ยโหไม่ติดเว้ย
เงียบหน่อยได้ไหม
บอกให้ dev remake ตัวอะไรก็ได้สักตัวหนึ่งมี passive เพิ่มสถานะหน่อยไปจะได้สุดๆสุดๆเอาให้มันสุดๆไปหน่อยนะ
แต่มันเป็นเวลา
คือตอนนี้แบบมันไม่สุดอะ
ชั่ว
ขาดอีก20นะ <laughs> ขอตาติดสถานะให้กับธาตุมืดก็ได้อะ 20% อะไรเงี้ย
นรกแห่งความมืด
ปาดเขาให้โอ้ยหมดทีมเลยสวยมากช็อตนี้
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
win rate ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับจะสังเกตว่าเราก็ชนะบ้างแพ้บ้างเรื่อยๆนะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือถ้าเกิดเจอตัวด้านเดสสัก3ตัว4ตัวเนี่ยจะยากแล้ว
ต้องลากันแล้วล่ะ
ความเยือกเย็นแห่งความมืด
ตามบัญชาเทพธิดา
โอ้แก้ด้วยไม่นะ
พวกเขาให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย
ต้องลากันแล้วล่ะ
ซ้ำเข้าไปใหม่ <laughs> 2ตัวเดิมปะเนี่ย อ่านนะ
โทสะนี้ไปซะ
เหล่าผู้ล่วงลับแห่งนรกภูมิเอ๋ยข้าจะนำทางเจ้าไปสู่อเวจีเอง
นรกแห่ง
โอ้ติดสตันกันไปเรียบร้อยแล้ว
ฉันจะมอบให้
ได้ไป2ครับติดอีก2ด้วยน่าจะได้อยู่รอบนี้
ขย่ำให้เป็นชิ้นๆเลย
Kris ทำงานโอ้โหไม่โต้อ๋อ Kris ก็ติด stun ด้วย โอเคได้ละ เหลือแค่หมาละน่าจะได้อยู่ รอ Kris ตื่น มาแล้ว
โอบล้อมด้วยแสงสว่างเอ๋ยจงตื่นขึ้น
สวยครับ
ข้าจะย้อนชะตานั้นเอง จงเผชิญหน้ากับขุมนรกในโลกหลัง จงเผชิญหน้า
ประชาชนทั้งหลายโปรดเชื่อมั่นในตัวข้า
ฉันจะมอบ
เดี๋ยวเฟรย่าฮะรอบนี้ ลงหลุมไปเลยเฟรย่าไปซะ โหสวย
ความเยือกเย็นแห่ง
โอ้โหน็อกนี่ก็ชอบออก skill บนจริงเลยนะ
ขอให้ความสิ้นหวัง ขอความสงบสุขแห่ง
อ้าว ไม่โตเหรอ บาร์นะ
ดูซะ
อ๋ออำพรางสินะ
นี่คือพลังที่สมบูรณ์แบบของฉัน
ตอนนี้แหวนอำพรางก็ดีนะครับใครที่แบบว่าเล่นตัว damage เนี่ยใส่แหวนอำพรางก็ไม่แย่นะ
แห่งอเวจี
เพราะว่ายอนฮีกว่าจะได้โต้ไม่ได้นะครับ ก็ไปลุ้นว่าลิงถ้าไอ้ฝ่ายเล่นลิงเนี่ยมีโอกาสที่จะลบอำพรางได้แต่ก็มันเป็น skill ใช้งานอะนะมันก็วัดดวงนะครับ สวยโอ้โหคิดทำงานดี
เทพธิดาแห่งแสงข้าจะนำทางพวกเขาให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย
จงดูซะ
โอเคลาก่อย
คือพลังที่สมบูรณ์แบบของฉัน
ฉันจะมอบกู๊ดไนท์ให้เอง
อ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมเดส
กล้าปลุกฉันเหรอ ไม่กลัวเลย สินะ
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก
ประมาณนี้ครับข้อดีของทีม Death ก็คือว่าเราไม่ต้องใช้
ในโลกหลังความ
เขาเรียกว่าอะไรดีอะถ้าเป็นในสภาวะปกติอะครับ คือเราไม่ต้องใช้ไอเทมสูงมากก็สามารถล้มคนเก่งๆได้นะ เพราะว่าอัตราติดสถานะของเราเนี่ยมันอยู่ที่สูงกว่า 100% อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต่อให้เจอคนที่ต้าน Death มาทั้งทีมเลย 5 ตัวเนี่ยก็มีโอกาสชนะได้นะครับ โอกาสชนะไม่ได้เป็นศูนย์ซะทีเดียวนะครับ มีโอกาสติดอยู่ประมาณ ถ้าเป็นตัวยอนฮีก็คือ 60% ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นตัวอื่นๆเนี่ยก็ ลดหลั่นลงมาอย่างคริสกับน็อกเนี่ยจะไม่มีเพิ่มสถานะ 20% เพราะฉะนั้นอัตราติดสถานะเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยสตาร์ทที่
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
50นะถ้าเป็นยอนฮีจะเป็น 160 ใช่ไหมถ้าเป็นคริสก็จะหายไป 20 หรือ 140 อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ 160 450 ใช่ไหม150 อันนี้ก็จะเหลือแค่ 130 อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับในส่วนของคริสกับน็อกนะ ถ้ามีตัวเพิ่มสถานะมาอีกสักตัวหนึ่งที่เป็นเพิ่มสถานะให้ธาตุมืดหรือว่าเพิ่มสถานะให้ใครก็ได้เนี่ยก็จะช่วยให้ทีมที่เป็นทีมสถานะหรือทีม Death เนี่ย มีประสิทธิภาพสูงกว่านี้นะครับ อันนี้คือยังไม่สุดนะ มันยังไปต่อได้อีกนะครับ ก็คือ passive เพิ่มสถานะนั่นเองนะครับ แล้วผมไม่แน่ใจว่า passive เพิ่มสถานะแบบรวมนะครับ ก็คือแบบเพิ่มทุกสถานะเลยกับเพิ่มสถานะแบบว่า เฉพาะทางต้องบอกว่า ยังไงดี ลดสถานะละกันไม่รู้ว่าตัวที่มีลดอัตราติดสถานะนะครับ กับตัวที่เป็นลดอัตราติดสถานะเฉพาะทางอย่างเงี้ยลด Death เนี้ย30ถ้ามีตัวที่ลดอัตราติดสถานะอะไรก็ได้ 20% ไม่รู้ว่ามันทับกันหรือเปล่าระหว่างลดอะไรก็ได้กับลด Death แต่คิดว่าอาจจะไม่ทับป่ะ อารมณ์คล้ายๆกับลด damage ทั้งหมดกับลด damage 5 เป้าอะไรเงี้ย ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทีมสถานะเนี่ยยังเหลือตัว buff สถานะภาพรวมนะครับ buff ใครก็ได้กับตัวลดสถานะอะไรก็ได้อยู่นะ ยังมีให้ลูกเล่นได้อีกเยอะนะครับ ทีมสถานะนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะจะเป็นทีม Death นั่นเองนะครับ แล้วก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ